สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง เจ เค ที พี Channel อีกครั้งนะครับสำหรับเกม Fantasy Premier League Match Week ที่ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับ week นี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันก่อนนะครับ สำหรับ week นี้นะครับ คู่จริงๆจะมีคู่เมื่อคืนนะครับแอสตันวิลล่าพบนิวคาสเซิลอันนี้ ถูกเลื่อนออกไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคู่แรกวันนี้ก็จะเป็น เบอร์ลี่พบเอเวอร์ตันนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบฟูลแลมนะครับ ตอนสี่ทุ่ม แล้วก็ คู่ที่สามจะเป็นเวสต์แฮมพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ คู่แรกจะเป็นเบอร์ลี่เอเวอร์ตันตอนทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนคู่ดึกคืนนี้นะครับก็จะเป็น คู่ของ ตีสามนะครับ เชลซีพบกับลีดยูไนเต็ด แล้วก็พรุ่งนี้ทุ่มวันอาทิตย์นะครับ ทุ่มตรง ก็จะเป็นเวสต์บรอมวิชพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ ตามด้วยคู่ถัดมาเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็คู่ห้าทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นะครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ลอนดอนเหนือนะครับศึก ศักดิ์ศรีระหว่าง ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทีมนำของตาราง ของมูรินโญ่นะครับ พบกับ อาร์เซนอลนะครับของอาร์เตต้านะครับ คู่นี้ก็น่าสนใจว่าอาร์เตต้าที่มีข่าวว่าจะโดนปลดเนี่ยจะสามารถพลิกฟื้นกลับมาเมื่อพบกับทีมใหญ่เช่นสเปอร์ได้หรือไม่นะครับ ส่วนคู่ดึกของคืนวันอาทิตย์ นะครับ ก็จะเป็น คู่ของลิเวอร์พูลพบกับวูฟแฮมป์ตันนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ เดียโก้โจต้า ที่จะไปเจอกับทีมเก่านะครับวูฟแฮมป์ตันนะครับ ส่วน คืนวันจันทร์นะครับ Monday Night นะครับ เอ่อไม่ใช่คืนวันจันทร์นะครับ คืนวันอาทิตย์เหมือนกันนะ แต่เป็นคู่ตีสามนะครับ เป็นไบรตันนะครับ พบกับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ อันนี้สำหรับ week ที่ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ่อ ทั้งหมดนะครับ โปรแกรมการแข่งขัน เอ่อ เก้าคู่นะครับ แล้วก็เลื่อนออกไปหนึ่งคู่นะครับ คือแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิล ทีนี้เรามาดูเรื่องการจัดผู้เล่นของ week ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่น มาดูผลการแข่งขันเมื่อ week ที่ สิบ นะครับ อันนี้จะเอาทีมที่อยู่อันดับสามอยู่นะครับ ในลีกของเรานะครับ เจ เค พี ที นะครับ ว่า ตอนนี้ เราได้กี่คะแนนนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวนะ แฟนตาซีครับ ก็จะเป็น point ของ week ที่แล้วนะฮะได้หกสิบเก้าแต้มนะครับโดยได้จาก เมนดี้นะครับของเชลซีนะครับแล้วก็กองหลังวอลเกอร์เก้าแต้มนะครับวัตการ์ดหนึ่งแล้วก็ชิเวลแปดนะครับของเชลซี กองกลางจะได้จากกรีวิชสิบแต้ม ซี เอ็กซ์ สอง โจต้าเป็นกัปตันทีมได้สิบแปดแต้มนะครับ เก้าคูณสิบสองเฟอร์นันเดสสิบแต้มนะครับแล้วก็ ซอนโดมินได้สามแต้มแบมฟอร์ดกับวัตกิน แบมฟอร์ดได้สองแต้มแล้วก็วัตกินไม่ได้คะแนนนะครับเนื่องจากน่าจะยิงจุดโทษไม่เข้านะ ใช่ไหมครับ น่าจะนะเลย ติดลบไปนะ โอเค ทีนี้มาดูว่า week นี้เราจัดทีมยังไงครับแอสตันวิลล่าไม่ได้เล่นนะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาแอสตันวิลล่าออกไปก่อนนะครับก็ ดูที่ transfer นะ transfer นี่เรา transfer ได้ฟรีหนึ่งคนนะครับมีเงินเหลืออยู่ ศูนย์จุดห้า ล้านนะครับ จัดทีมก่อนนะครับก่อนจะเปลี่ยนตัว เมนดี้เชลซีของลีดนะครับกองหลังก็ ในประตูก็ยังเป็นเมนดี้ได้เหมือนเดิมนะฮะ ไรอันไบตันพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ เราเอาคนที่เป็นแอสตันวิลล่าออกก่อนนะครับกองหน้า ไคลเวิร์ตเข้าไปนะครับ ไคลเวิร์ตเลวินเข้าไปเอาเครวิชเคลิชออกมานะฮะแล้วก็ จะเอา กองหลังเข้าไปจะเป็น นี่ครับ โอเคไหมฮะอันนี้เป็นของ กองหลังเวสต์แฮมนะครับจะเจอกับแมนยูนะจะแมนยูแมนยูเล่นในบ้านโอเค ถ้าดูจากสถานการณ์เสร็จก่อนนะฮะ เบลเบลลินนะครับเจอ น่าจะหนักเหมือนกันนะเจอสเปอร์ ผมมองว่าฟูลแลมวอลเกอร์ในนัดที่แล้วฟูลแลม ก็ นัดที่แล้วค่อนข้าง เอาชนะทีมอะไรมานะนัดที่แล้วฟูลแลมชนะ เลสเตอร์มาได้นะครับเล่นนอกบ้านด้วยนะครับไปเยือนเลสเตอร์สามารถชนะมา สองหนึ่ง ก็ ผมก็ยังมองว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบเกมที่ง่ายในบ้านของตัวเองโดยพบกับฟูลแลมนะครับซึ่ง ฟูลแลมนี่ อันดับที่สิบเจ็ดนะครับ ก็มองว่าทีมที่จะพบกับฟูลแลมเชฟฟิลด์เบอร์ลี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะ เหนื่อยน้อยหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็น เลสเตอร์ซึ่งฟอร์มไม่ดีนะที่แล้วนะครับ หรือ จะเลือกทีม อย่าง แมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้เอเวอร์ตันนี้ได้หมดนะแมนซิตี้เอเวอร์ตัน แมนซิตี้เอเวอร์ตันแล้วก็เลสเตอร์นะครับ แมนซิตี้เอเวอร์ตันเลสเตอร์โอเค อืมลีดก็ค่อนข้างหนักนะครับ แมนซิตี้ เอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันก็เนี่ยครับก็ให้คาร์เวอร์เลวินเป็นกัปตันก่อนเลยครับ โอเค นี่คือเอเวอร์ตัน แมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้เรามีหนึ่งคน แมนซิตี้ เอเวอร์ตัน เลสเตอร์ เลสเตอร์เราไม่มีเลยนะครับ ก็อาจจะต้อง เปลี่ยนตัวไว้คนหนึ่ง ก็ผมว่าแมนซิตี้น่าจะมานะ เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนแมนซิตี้เข้าไปคนหนึ่ง แต่นี้จะเอาใครออกครับ เรามีอยู่ ศูนย์จุดห้า อืม แมนซิตี้ค่อนข้างแพง น่าจะซื้อไม่ได้ แมนซิตี้ ซอน ต้องดูว่าสเปอร์เจอใครต่อนะ อยากเจออาร์เซนอล ซึ่งคิดว่าน่าจะผ่านได้นะ จัดมาจะเจอคริสตัลพาเลซก็ไม่ง่ายนะเยือนแล้วก็มาเจอลิเวอร์พูลนะ อืม อันนี้คือชิงอันดับที่หนึ่ง ถ้ายังอยู่หัวตารางนะ ก็เอาเป็นว่าเราเลือก เป็น คนที่จะทำประตูของแมนซิตี้นะ มาเลสนัดที่แล้วฟอร์มดีนะฮะ แฮตทริก แปดจุดสี่ คนที่จะเปลี่ยนแมนซิตี้ได้ แมนยู แมนยูเท่าไหร่ฮะ แมนยูนัดหน้าเจอแมนซิตี้ โอ้โหค่อนข้างหนัก ก็ ตอนนี้เก็บไว้ก่อน เจอเวสต์แฮม เวสต์แฮมก็ไม่ให้ ไม่ง่ายนะ ก็บอกว่าไม่ง่าย เพราะฉะนั้น มาเลส ถ้าเราจะเปลี่ยนมาเลสเข้าไปนะฮะ ซาฮา ซาฮา เซาแธมป์ตัน ไอ้ คริสตัลพาเลซ เอ่อ ซาฮาตอนนี้ เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เล่นนอกบ้าน แล้วเจอสเปอร์ ยังเป็นทีเด็ดได้ไหมฮะ แต่ไม่ได้ลงมาสองนัด บาดเจ็บหรือเปล่า เจ็ดจุดสาม กองกลางนี้ค่อนข้างลงตัวนะฮะ จริงก็ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยน คนที่ไม่ค่อยจะได้ลง อันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยนะดูแล้ว ก็ลองสลับ เนื่องจากลีดจะเจอกับ เชลซีใช่ไหมฮะ ก็ยังให้เครดิตลีดอยู่นะ เล่นใน เล่นในบ้าน ชนะเอเวอร์ ชนะเอเวอร์ตันมานะ เล่นในบ้าน ออกไปเยือนเชลซีซึ่งฟอร์มค่อนข้างร้อนแรง เชลซีก็น่าจะเป็นต่อแต่แต่เชลซีก็น่าจะเหนื่อยนะฮะเจอเจอลีดตอนนี้ แต่อาจจะ drop ลงไปจากช่วงต้นฤดูกาล ค่อนข้างตัดสินใจยากนะ โจต้าก็น่าจะได้ลง เจ็ดจุดหก บวกห้าก็จะเป็น แปดจุดแปดจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่ง นี่ ซื้อมาเล่นไม่ได้นะ ซื้อใครได้บ้างกองกลาง แปดจุดหนึ่ง เดี๋ยวปล่อย เอ่อต้องดู แปดจุดสอง คนนี้มาแรง ของเซาท์แฮมป์ตันนะเซาท์แฮมป์ตันเจอกับ ไบรตันซึ่งก็ฟอร์มแรงเหมือนกัน ซาฮา ก็อาจจะเป็นซาฮา ซาฮาเจอกับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียน เจอสเปอร์ โอเคก็ลองเสี่ยงเอาซาฮาเข้าไปแทนกรีวิชกรีลิชดูนะครับ เสร็จแล้วก็ make transfer นะฮะอันนี้ confirm transfer นะครับไม่เสียแต้ม ฟรีหนึ่งหนึ่งคน ก็จะเป็น ในประตูยังเป็นแมนดี้นะครับค่อนข้างเหนียวแล้วก็กองหลังสี่คนก็จะเป็นวอลเกอร์วิตกาชีเวล นะครับอาจจะต้องเอาออกคนหนึ่ง เอาผม ผมขอเน้นกองกลางแล้วกันนะ ก็คงต้องเป็น ทีมที่เจอหนักสุดก็น่าจะเป็น นี่ฮะเจอแมนยู ก็เปลี่ยนสลับเข้ากับซาฮาแล้วกัน เสร็จแล้วก็สลับ นะฮะ โอเคแล้วก็เซฟนะครับกัปตันก็ยังเป็น คาร์เวิร์ดเลวินนะครับว่าจะยิงประตูได้นะฮะ สองเป็นโจโจต้าฮะ อันนี้ก็คือต้องเสี่ยงว่าใครจะยิงนะฮะ ก็ week ที่สองเอ้ย week ที่สิบเอ็ดก็จะประมาณนี้นะประตูเป็นเมนดี้นะครับ กองหลังสามคนเป็นวอลเกอร์เวเตอร์การ์ด ชิลเวลนะครับกองกลางห้าคนเป็น วินเฟรชซาฮานะฮะแล้วก็ อาคิมซีเยกนะครับ ดิโอโกโชต้านะครับแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสของแมนยูนะฮะแล้วก็ ซอนฮงมินนะครับ ของสเปอร์แล้วก็กองหน้าสองคนเป็น แพทริกแบมฟอร์ดของลีดนะครับพบกับอ่าแล้วก็คู่กับ คาเวิร์ดเลวินนะครับดอกของเอเวอร์ตันนะครับ กัปตันก็จะเป็นคาเวิร์ดเลวินนะครับรองกัปตันก็จะเป็น ดิโก้โชต้าครับก็จะประมาณนี้นะครับของ ตัวสำรองนะครับเบลเลรินแล้วก็คอฟอร์ดนะครับก็ แล้วมาดูกันว่า week ที่สิบเอ็ดผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง JK PT Channel ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ